มื้อนี้มาตามพ่อลี เพิ่นมาย้ำฝันแรกเพิ่น ฝันแรกฝันเห็นกบนั่งอยู่หอยโข่ง กบสองโตนั่งอยู่หอยโข่งคนละหน่วย ฝันแรกเพิ่น มื้อคืนเพิ่นมาฝัน ฝันล่าสุดมื้อคืน เพิ่นฝันว่าเพิ่นนั่งอยู่หน้าบ้าน เพิ่นเลยเห็นเด็กน้อยก็เลยได้ไปขับรถแข่งกับเด็กน้อย รถมอเตอร์ไซค์คันอยู่ในบ้านนี่ล่ะ บิดจนว่าชนะสี่คันห้าคันแซงเขาปึดๆเพิ่นว่า รถเพิ่นคันอยู่ในบ้านเนี่ยแซงไปเท่าใดก็ชนะเพิ่นว่าสี่คันห้าคันแซงปึดๆไป จะเป็นตัวใดทะเบียนรถลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เสียงวันดีวันนี้นะพอลลี่วันนี้นี่
ว่าเสียงดีเสียงเอ็กโคเขาเอิ้น
อาการไข่นะครับ
บ่ได้ไข้เด้ไข้บ่เป็น
เดี๋ยววันนี้ยิงกันน้อย
แต่เป็นรู้สึกว่าเป็นเจ็บคอ
ๆ <laughs> อย่าติดไข่นะพอลลี่
บ่ติดบ่ติด
เอาก็เพิ่นก็นอนอยู่ข้างเดียวกันเด้อยู่แล้วเนาะ
บ่เป็นไข้
นะฮะ
เจ็บคอนำลูกซื่อ
เจ้
มันติดนำบักมี่บัก
โอ้
ๆมักนั้นก็มักเฟียเฟียพอเด้ 30 กว่าแล้วมันจั่งได้มักเฟียปานนั้น
ใหญ่ๆน่ะไข่ก่อนหมู่ บัดนี้พักหลังมาแม่นบักนี่บักหมูเด้บัด
เจ้
อือฮึ
ไข่ว่าเปียดพ่อบ่
มันสิไล่ๆกัน
มันอยากไปเล่นใกล้ๆอยากกวนน่ะแหม
ก็บกเล่นอยู่นำกันหมดมื้อ
ว่าพ่อบ่เคยไข้สิลองเบิ่งดูสิไข้บ่มันว่า
เมื่อไหร่โอ้ย
ก็นั่งเล่นอยู่นำกันหมกอยู่หั่นเนาะ
โอ้ยมันอุบาทว์แท้เดะ
ลูกก็ได้
แทนที่มันสิรู้จักใส่แมสอิหยังมาบ่
บ่เนาะมันบ่
เอาไก่เรียกออกกันเนาะพอลลี่เนาะ
อนามัยปานนั้นดอก
ครับ
แต่สิมีฝันแรกพอลลี่เนาะ
ครับ
เว้าสู่พี่น้องฟังหน่อยว่าฝันแรกจังไว้นะ
ฝันแรกนี่
ไปเอาสมุดนะ
ฝันว่าฝนมันคือตกแรงแท้ตกแรงปานนี้บ่แม่นกบแม่นเขียดมันออกแล้วบ่ว่าคิดไปส่ำนั้นล่ะได้ยินเสียงกบร้องอบๆขึ้นว่ากบมันนี่ร้องมาหงวกหูใส่คือจั่งติไปยิงจาดไล่มันหนีกันนะพอย่างเข้าไปบัดไปเห็นนั่นกบอยู่ตัวเดียวงอยอยู่เทิงหอยโข่งหอยโข่งก็ส่ำกำปั้นนี่ล่ะ
อืม
กำปั้นพอใหญ่ใส่เด้ผิดแต่ว่าบ่ทันได้ไปชกมวยชิงแชมป์ มันก็เห็นมันร้องอยู่มันก็ร้องอยู่อบๆว่าสิยิงจาดมันผัดได้ยินเสียงอีกตัวหนึ่งร้องรับกันเอ้ามันมีอีกติเลยจอบเบิ่งว่ามันมามันอยู่ซื่อใดน่ะก็เป็นเต้นมาหากันเต้นมาหากันแล้วไปเต้นงอยเทิงหอยคือกัน
อ่า อืม
แต่ว่าหั้นเป็นหอยคนละหน่วย
อันนี้ฝันแรกเนาะ
ครับ
พอลลี่ตีตัวแรกก็คือ
ตีนั่นตีว่าอั่น295
295เนาะ
ครับครับ
ครับอันนี้จะมาฝันใหม่ล่าสุดได้ป่ะเนี่ย
ฝันใหม่นี่
ฝันเมื่อไรพอลี่ฝันใหม่ล่าสุดเนี่ย
ฝันมื้อคืนแล้วมื้อเจ็บคอซ้ำแหมมันได้นอนแต่วันรึใดบุ
อ่ะ ฝันสินทำเรื่องขึ้นอ่ะนะ
ติ
เออ
วันศีลติ
แมนนะครับ
ว่าเจ้าของเฮ็ดอิหยังอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะเป็นคือจั่งกำลังเฮ็ดรถนี่ล่ะเฮ็ดรถผัดได้ยินเสียงคนขี่รถดังดังเด็กน้อยขี่รถเนาะสมัยนี้เนาะขี่รถเสียงดังก๊าดมาบักแรงป๊าดรถมันคือแล่นเร็วแล่นออกเจ้าของนี่จับรถได้บ้ารถกูสิแล่นเร็วคือเขาบ่ซั้นเดะเลยแล่นรถขับแล่นไปนำก้นเขาจั่งใดบิดอีกแล้วจักหน่อยก็นำสิได้บ่บิดจั่งใดจั่งแล่นออกแซงเขาปื๊ดๆๆไปสี่ห้าคันแซงเบิดเลย บัดนี้รถก็บ่แม่นรถคันใดบัดนี้รถบ่แม่นรถ JR คันแต่ก่อนๆแหมคุณตุ๋ย
อืม
เลขทะเบียนมันเท่าใดก็
7
477แม่นบ่
7 7749
หืม
แม่นบ่
แม่นแล้วเนาะจำได้มันอยู่นำห้องเป็น20 ปีบ่
เจ้
ติ
แม่น
เอาไม่รีจำผิดตัวนี่
ไม่
7749ทะเบียนรถ JR คัน
สร้างว่าแต่เฮานี่จำได้แต่เมียปานนั้นบ่
7749เราจำได้ครับ
อืม
ทะเบียนรถ JR
7749ว่าติ
อืม
อืม
7 7
นี่ล่ะ ฝันว่าจับรถออกไปแล่นไล่มันน่ะนะ
ทะเบียนมัน 7749
บัด ลองบิดเบิ่ง โอ้ยแซงเขาได้บักไก่คักแหมได้เนี่ยมึงอย่าว่าแต่มึงรถมึงแรงหลายซั่นดอก
อืม
ให้กูขี่อั่นให้มึงเห็นนี่ของกูแรงบ่พู้นแหล้วเห็นได้ออก แซงหน้าเขาได้
ยาเนาะ ยาเนี่ยเคยขี่น้ำมัน20 ปีเดียวเลย
ครับครับ
มันอยู่นำ20 กว่าปีพุ่นเด้
อืม
20กว่าพู้นล่ะ
ตอนเป็นสัตว์สามคูตอนเลยทีเดียว
มื้อเช้านี่ก็หาเด้เขาขึ้นมาขายลอตเตอรี่นี่ ตามหาบ่มี77มักไอ้มักอีหลีนี่คือมัก 77มักอีหลีนี่คือมัก77
นะ อืม
มักเลขเบิด
นี่แหละทะเบียนรถจำได้อยู่
เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดอันมันก็มีเลขเบิดนำอยู่นะ
มันเอาหยัง7774 74
ก็สิยอมฟันแรกไปนำเลยเนาะ
ครับครับ
777449
เพราะว่าอัน ญาติพี่น้องลืมฟันแรกแล้วเขาเลยฟันแรกพอดีเขาทุกงวด
เลขฝันแรกมัก
295
เขา
ออกครับ
มาเขาทุกงวด
มักเข้าสู่งวดพร้อม
ฟันแรก295
แต่ว่าอันนี้มันก็ฟันเห็นรถเนาะมันก็
ครับ
น่าซื้อมันไว้ตี
ครับ
เออบอกสุฟังมันตกเลขหน้าผ้าไม่เกี่ยได้49น่ะ
เนี่ย
ครับแม่น ก็น่าสนใจ FC ก็คือว่า ผมมักอยู่นะครับ อืม
7749ว่าติ
อืม
เออนี่ล่ะทะเบียนมันจำได้บักคักๆเนี่ย
เออมองมือบ๊ายบายแหน่ มือ
อืมไปรถ
เอาพอดีจะ เอาก็ได้ก็77ไปเจ้ เออนะครับ
มัก77ครับ
49แล้วเนาะ ขออนุญาตวง49นำเนาะเพราะว่า มางนำอยู่49มันนะ อืม นะครับก็เป็นเลขพอลี่เนาะเลขโค้งสุดท้าย
ครับ
ฝันเมื่อคืนวันศีลเนาะนะครับ
คือวันศีลเด้แม่นบ่
อืม
เออก็ย้อนฝันล่ะแหม
ฝันไว้น้อยๆมาเบิ้ลรถหน้าบ้านเอาเลย
เออ
ขี้กันนี่อย่าไปขี่รถยาน้ำแดงน้ำ
ป๊าดมาขี่รถแรงแท้ซั้นนี่
อ่า
จับได้รถได้ว่ากูขี่เบิ่งนะรถกูสิแรงคือรถมึงบ่ซั้น
อ่า เสียงเขาเบิด
ไปรถ แซงเบิดเลยของเขาแล่นมา4-5คันแซงเขาเบิด
อืม ทะเบียนรถกัน7749เนาะ
ครับ
ตามนี้เด้อนะครับ อืมแต่ก็สิย้ำฟันแรกนํนะครับเพราะว่าฟันแรกพอลี่ตามหมอรวยเห็นมาดูๆเนี่ยเขาเก็บสงวดเนาะบ่ค่อยมีทุนเนาะ
ครับ
แต่ว่าตีดีๆเด้อนะครับฟันแรกเพิ่นเนี่ยนะครับ ตีซอยกันเอานะครับ ก็คือฝันล่าสุดฝันสินใหญ่นี่ฝันเขาแข่งรถหน้าบ้านพอลี่เนาะพอลี่ได้จับรถของไปขี่ไล่กดเมือง
ครับ
มันคือขี่แห้งแท้ว่าซั่น
ว่ารถเจ้าของสิแรงคือเขาบ่หนอเขาคือแรงอะนะ
รถเกียร์คันนี้อยู่มาโดนนักแล้ว
อยู่นำโดนแล้ว
แซงเขาเลยแต่พอในฝันน่ะ
แซงเลย
ทะเบียนรถจำได้นะพอเนาะ7749เนาะ
7749
มาเลยก็ตัดให้77 74แล้วก็49นะครับพอลี่ว่ามัก77ส่วนมาเลยว่ามัก49นะ
อา
เอานะครับมักบ่คือกันนะ ก็ลงไว้
77นี่ล่างพร้อมพู้นนี่
ครับผม
คันมันเป็นไปได้
ส่วนฝันแรกเนี่ยนะครับฝันแรกพอลี่เนี่ย ฝันเห็นกบ2ตัวยุ่งไม้หอยนี่แหละนะครับ
ครับ
กะที295เนาะตามนี้เด้อนะครับ ยังมักฝันแรกคือเก่าเด้อนะครับสำหรับพอลี่นะครับฝันแรกนี่ไม่อยากถิ่มจะเม็ดเล่นมาพอลี่
ฮ้วย
เพราะว่าเคยเขาอยู่ตลอดนะ
ปะบ่ได้คันสิปะตัวนี้ มันปะบ่ได้ดอกมันเคยออกดู๋แล้ว
ครับแต่ว่าตัวฝันใหม่เนี่ยอาจจะเป็นบนก็ได้เป็นล่างก็ได้เนาะ
ครับๆ
มันก็อาจจะเป็นทั้งบนทั้งล่างสองฝันนี่แหละเจ้าตัวใดตัวหนึ่ง ก็ลองพิจารณาดูเด้อนะครับถ้ามัก95 94ก็พอได้อยู่มัน
ระหว่างฝันมื้อวันศีลกับฝันต่องวด
นะครับ ครับ
มีสองอย่างมีแต่ฝันดีๆเดะ
แม่มันจะฝันดีๆเนาะ
ครับ
เอาตามนี้เด้อพี่น้องมาตัวเดียวคัดเอาเด้อนะครับฝันแรกว่าอยากให้จิ้มเด้อนะครับฝันใหม่ล่าสุดกับฝันวันศีลฝันดีอยู่ฝันบ่ได้ตีก็ตามนี้แหละครับเอานะครับ สำหรับความฝันพอลี่เนาะ
อือฮึ
มาแบ่งปัน มันฝันดีเด้อฝันแบบนี้แหละคนมัก FC มันไม่ตี
อ่ะฝันเกี่ยวกับรถเนาะ
มันไม่ตีแม่ตุ้ยฝันนั่นก็ได้ตีเด้
ฝันเกี่ยวกับรถมันบ่ได้ตีทะเบียนมัน
ครับ อันนั้นก็เท่าได้ตีเนาะ
แนวอื่นมันตีทะเบียนรถมันก็เป็นเลขรถ
ฮ้วยบางหนึ่งอั่น ตอนฝันเกี่ยวกับรถแดดเตียงก็ไปออก
เล่าเนาะ
เออไปออกลาวไปออกท้ายของมันเลยเดะซึ่งบอกพร้อมแหมว่า
ออกลาว
ก็วันนี้อันเกียร์เนี่ย
เป็นลาวอะนะ
ไปลาว
อาจจะเป็นเล่า
อาจเป็นลาวมื้ออื่น
มือก็ได้
บ่แน่เดะเนาะ
เออ
เพราะว่าสังเกตแล้วงวดก้อนก็เป็นรถก็ลงเล่า
แม่นอยู่
เออ
งวดนี้ก็เป็นรถอีกพี่น้อง
บ่แน่เดะเนาะ
แต่ว่าอัน46โอ้โหขึ้นนะ
อา
ห่ามันจะเป็น7 ข้างหน้า
วันนี้ก็ 49 49 ก็เป็นคู่นาก็ได้
อาจจะเป็น 49ก็ได้
ครับๆ
อาจจะเป็น77หรือ74ก็ได้เนาะ
ครับ
เอาก็เล่าเพิ่นพี่น้องนะครับไปมักเพื่อนบ้านก็เล่นก้อนก็ได้สำหรับรถ KR เพิ่นเนาะ แต่ว่า295นี่ยังยืนยันว่าเป็นรัฐบาลไทยเนาะ
ครับๆ
หรือพี่น้องจะมักฝันมันสินใหญ่ฝันรถ คันเพิ่นขี่นี่แหละนะครับ
ฝันคล้ายๆเห็นรถคันเก่า
อาจจะซื้อรัฐบาลไทยก็ได้นะครับ
เนาะ งวดก่อนก็รถแดดคันเก่าก็ออกลาวงวดนี้ก็รถ JR เก่ากว่ารถแดดอีกเดะ
มื้อนี้ก็ รถเกียร์มันอาจสิไป
JR มันก่อนรถแดดอีกเดะ
หม้อง ไปหม้องมันเคยไปนี่ก็น่ามาบอกอีกคือได้ซั้นเดะ
ครับ ย้อนเขาก็ได้โอ้เก็ดเก่าตัดเก็ดเก่ายังไงอยู่เนี่ย
มันฝันแบบเก่าเนาะห่ามันไปตำลาวมันก็บ่แน่
เนาะ ตัดเก็ดเก่ายังไงได้ลืมตัวเนี่ย
พี่น้องลองเอาไปตำลาวก่อนก็ได้
โอ้สิ่งที่ตัดได้อีกตัวหนึ่งเจ็ดเก่าอยู่นะครับ
บ่แน่เดะ เออ
ก็หลายตัวเนาะ
มันหลายตัวห่ามัน
ครับๆ
แล้วแต่พี่น้องพิจารณาเอาเนาะ
ส่ำนี้ล่ะ
อยากจะเล่นเจ็ดเก่าเล่นรัฐบาลไทยเล่น ล่าวมือก็ได้เนาะระวังเจ็ดเก่านะครับวงเลยไว้ลงให้ แต่ว่าที่เนี่ยก็
เรียกว่าได้ตีครับ
ไว้ทีในสี่คูในวิ่งเอารถพี่น้องมักตัวใดนะครับ พี่น้องมีในใจชนกับเรียกเพิ่นก็ ลองกันเด้อนะครับตามนี้เด้อนะครับ เอาไปตื้อช่วงเขาฝันฟอรี่นะ
เพื่อนความฝันเลย
ความฝันว่าฝันเห็นรถเกียร์ มา
ฝันว่าได้แข่งรถกับเด็กน้อยเด็กน้อยขี่รถคันหน้าบ้าน
ฝันว่าได้แข่งรถกับเด็กน้อยรถเกียร์คันเก่าๆรถคันนี้มัน20กว่าปีแล้วเดะ ทะเบียนมันก็7749จับคู่ให้ก็77 74 49กับฝันแรกพอนี้ย้านลืมก็เลยเอามาย้ำอีก ฝันเห็นกบนั่งอยู่อิหยังก็บักหอยติ
ครับสองหน่วยเนาะ
หอย
หอยสองหน่วยเพิ่นตี295ฝันแรกเพิ่น
เอาให้โชว์ให้มานเด้อนะครับความฝันพอลี่ ว่าอยากให้ทีมเด้อนะครับฝันแรกนี่เขาสูงวันแต่ว่าปัญหาอยู่กับการตีเท่านั้นนะครับ
ครับ
พี่น้องตีแตกต่างกันลองคอมเมนต์เข้ามา
แต่ที่จริงฝันเห็นนั่นสิ่งของบ่เป็นตาตียากปานใดเดะ
นะครับ แต่ว่าทะเบียนรถเนี่ยไม่ได้ตีง่ายหรอกนะครับอาจจะเป็นลาวก็ได้เป็นไทยก็ได้แต่โชคให้มาน้ำพอลี่เด้อนะครับมาตามให้ด่วนๆ
ครับ
ขอให้โชคให้มาน้ำพอลี่ในวันนี้สุขสุขคนเด้อนะครับ ให้โชคมันเนาะ
ครับ
ค่ะ
ตัวยกช่องนะทั้งสองช่องเนาะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณพอลี่หลายเด้อนะครับที่แบ่งปันสวัสดีครับ